ไปอีกลงอีกลง
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Aim Aimmika กันอีกแล้วนะคะนี่เอ็มเปิดเทอมแบบ onsite แล้วค่ะทุกคน เย้ ก็คือจริงๆโรงเรียนเอ็มเปิดเทอมนานแล้วนะคะ แต่ว่าแบบว่าจังหวัดเพิ่งอนุมัติให้ไปโรงเรียนวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือวันที่ 13 ธันวาคม ตอนนี้เวลาประมาณ6โมง20นะคะ ก็เดี๋ยวเอ็มจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เอ็มจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าโรงเรียนเอ็มวันนี้ทำอะไรบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็คือวันนี้เอ็มไม่มีเรียนเนาะ ก็คือมีแต่กิจกรรม โอ้กล้องสั่นไม่ได้ขอโทษด้วยนะคะทุกคนเจอกันค่ะ
เราก็ ส่ง Google Form นะครับที่ถ่ายรูปมุมนี้ในโรงเรียนส่งเข้า Padlet
ไปกันค่ะทุกคนแล้วก็ถึงตึก 3 แล้วนะคะ
ยังไม่ถึงเลย
ทุกคนค่ะ อันนี้คือโรงอาหารนะคะ
ใครชอบนะก๋วยเตี๋ยวโจ๊กมีสเต็กสลัดมีข้าวมัน
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะ เดินไปที่ตึกครับผมตอนนี้ก็คือตึก 3 แล้วน้องๆก็กำลังแบบว่าครูกำลังอธิบายให้น้องๆอยู่ว่ามันมีอะไรบ้างนะ ห้องพยาบาลนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงแบบ
อันนี้คือตึกบีห้องเรียนทั้งหมดจะอยู่นี่
นี่แล้ว สวยมาก
หนังสือจะอยู่ห้องนี้ยืมคืนอยู่ห้องนี้ ส่วนห้องนี้เนี่ยจะเป็น พวกบอร์ดเกมอ่านหนังสือ แต่ว่าด้านหน้าจะเปลี่ยนห้องปฏิบัติการนิเวศวิทยาพลังงานคือมันก็คือห้องแลบแต่ว่า
โควิดโควิดโควิด
ไม่ได้ทำไม่เสร็จ เราก็เลยเอาห้องสมุดมาไว้ก่อน ดังนั้นเดี๋ยวเปิดอันนี้
นี่คือห้องสมุดค่ะทุกคนสนามฟุตบอลก็
เขายังทำอาคารระหว่างทำ
โอ้ my god
คือตรงนี้หมดเลย
อันนี้คือ
สวยมากเลยทุกคน
แกไม่ต้องไปเล่นกันที่ยิมเจ
อันนี้ก็จะเป็นสนามบาสนะคะ แล้วก็เป็น เวทีนี่นะคะ แล้วก็คือแบบว่ามุมรวม
ทำไมมันเด่นยังไงวันนี้ ไอจีชื่ออะไร ตอบหน่อยไอจีชื่ออะไรนะทำไมไม่บอกมือไปก่อน
ทุกคนค่ะ เราจะไปถ่ายรูปรวมของ Advisory ห้อง M กันนะคะ
ตรงไหนอะครูเสาธง
ต้องไปทางนู้นเอาล่ะเสาธงอยู่ไหน
เลี้ยวตรงไหนคือหน้าตึกอะ
นู้น เห็นไหมมันจะมีสปงสปริง อันนี้นะคะเราก็มาทำกิจกรรม เป็นแบบว่าเขียนความรู้สึกลงในกระดาษนะครับผม
ไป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  ซุปเปอร์ไรโดตัวเชียวหลงป้อไม่มีเตอร์เจีย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เอ็มจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันของเอ็มในวันนี้นะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลนี่ก็ทำสไลด์อยู่ตรงนู้น แล้วก็กินอันนี้นะคะน่ากินมากเลยทุกคนดูสิ นี่เราก็จะเดินกลับโรงเรียนแล้วนะคะ จริงๆก็เดี๋ยวจะไป หารถนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาจากคาเฟ่เมื่อกี้มาที่สถานี ที่มันสามารถ ไปโรงเรียนเราได้นะคะทุกคน เจอกันที่โรงเรียนค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะไปโรงเรียนกันนะคะ ก็ เราได้ขึ้นรถด้วยแหละตื่นเต้น ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
ร่างกายอ่ะ มันเหมือน นะหรือบางทีเป็นครูด้วยกันเองอ่ะแล้วพอไม่เจอกันนานลูกศิษย์ แล้วก็ต้องมาสังเกตลูกศิษย์อีกนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่3ของการมาโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะเอ็มก็มีเรียนคาบแรกเลยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เดี๋ยวเอ็มจะมาเซเว่นก่อนแล้วก็ซื้อ น้ำซื้อขนมก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าโรงเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เอ็มกำลังรอเพื่อนมาอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ อากาศวันนี้อากาศดีมากทุกคนอากาศหนาวอากาศเย็นสบายนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซเว่นแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไปหยิบน้ำเราเอาน้ำขวดใหญ่ดีไหมทุกคนหรือเราควรกินขวดเล็ก คือเราอยากกินน้ำเยอะๆแต่เราขี้เกียจแบกตอนนี้เราก็ หยิบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะไปหาขนมกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาหยิบลูกอมกันต่อนะคะเรากินอะไรดีเราเลือกไม่ถูกมีลูกขนมเยอะมาก ก็จะกินอะไรดีอะอยากกินหลายอย่างมากเลยแต่ว่า ก็คือคุณพ่อให้บัตรมาซื้อในเซเว่นนะคะ เราไม่รู้จะกินอะไรจริงๆทุกคนแต่เราอยากกินขนมมากเลยอะเราควรจะทำยังไงเราควรจะกินขนมหรือเราควรจะไป เราควรจะกินขนมนิดนึงแล้วเอาลูกอมดีกว่า เขาไม่ได้จ่ายนะคะเขาจะไม่ให้ดูว่าเราซื้ออะไรแต่ทุกคนก็เห็นอยู่ดีแหละจริงๆก็กินอะไรดีกินอะไรเดี๋ยวเจอกันในโรงเรียนค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้อากาศดีมากๆเลยแบบอากาศดีมากหนาวมาก เราก็เลยใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะนี่มาถึงตึก3แล้วนะคะทุกคน อากาศดีมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึก3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณครูเขาเริ่มตั้งต้นคริสต์มาสแล้วน่ารักไหมทุกคน คือตอนมาอยู่ตึก2มันใหญ่มากเลยแต่พอมาอยู่ตรงนี้มันกลายเป็นเล็กนิดเดียวเองไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เพราะว่าตึกมันใหญ่ขึ้นนะคะทุกคนนั่นแหละเราก็ตอบคำถามที่ตัวเองถามไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่แสงสวยมากเลย ทุกคนค่ะคำแรกเอ็มเรียนภาษาอังกฤษนะคะเอ็มเรียนอยู่ห้องนี้ก็คือห้องตึก B211 นั่นเองค่ะตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนเดินมาอยู่นะคะ ก็คือเพื่อนอยู่โรงอาหารก็คือใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยกว่าจะขึ้นมานะคะ เราก็ยังไม่ได้เข้าไปจองโต๊ะเลย เพราะว่าเราตื่นเต้นเราเขินไม่มีเพื่อนเราในห้องนะคะ กำลังรอเพื่อนมาอยู่ตอนนี้เราเดินวนอยู่ข้างๆห้อง ไม่ได้อ่านเลยเพื่อน ถอดรองเท้า ทุกคนค่ะเราก็เริ่มเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะ นี่
We don't have whiteboards yet, so this is our whiteboard.
ค่ะแล้วก็เรียนกับวิชา โอเคเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
First word of a title is always going to be capitalized. Prepositions. Never. For helping you guys figure out what part of speech things are.
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนภาษาอังกฤษนะคะก็ครูให้ทำเป็นโปสเตอร์นะคะทุกคนเราก็เลยมานั่งกับเพื่อนเนาะตอนนี้ก็เพื่อนกำลังเขียนอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนคาบแรกเอ้ยเลิกเรียนคาบแรกแล้วนะคะ เราก็จะไปโรงอาหารกันนะคะ ไปเข้าในโรงอาหารไง ไปเข้าในโรงเป็นอะไร สวัสดีค่ะทุกคนเรากำลังจะไปเรียนคาบต่อไปนะคะคาบต่อไปที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ เพศวิถีนะคะ ก็จะเรียนใน theater เลยเพราะคนเรียนเยอะมากประมาณแบบ70กว่าคนเลยนะคะ แต่ว่าใส่แมสทุกคนเนาะก็นั่งห่างๆกันด้วยก็เลยแบบโอเคอยู่เดี๋ยวเราจะไปให้ดูบรรยากาศในห้องเรียนกันนะคะ
มุก สีดำเนี่ย ไม่ได้มาครบไหมจ๊ะ
มันเหมือนกับว่าด้วยการที่เราเหมือนปลูกฝังมาตลอดเราก็จะเชื่อแบบนั้นแล้วก็มีความคิดในเชิงนั้นได้เหมือนกันที่เอามาชวนพวกเราเนี่ยคิดต่อคิดตามนะคะว่า
ตอนนี้เราก็เรียนคาบสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือครูปล่อยเร็วมาชั่วโมงหนึ่งนะคะเราก็เลย มาเจอเล่นนะหาเพื่อนไม่เจอเพื่อนหาย ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ที่เอมมาโรงเรียนแล้วนะคะ เย้วันนี้เอมก็ใส่ชุดเครื่องแบบนะคะ เพราะว่าวันจันทร์กับพฤหัสเราต้องใส่ชุดเครื่องแบบมาเนาะ ใช่แต่ว่าวันจันทร์เอมไม่ได้ใส่เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณครูบอกว่าให้ใส่ชุดมาเผื่อทำกิจกรรมนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ชุดนี้มาเพราะว่ากลัวมันเลอะนั่นเองตอนนี้เอ็มก็มาหาเพื่อนที่ Starbucks นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สตาร์บัคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สั่งเป็นช็อกโกแลตร้อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราอยากกินอะไรร้อนๆนั่นเอง นี่ช็อกโกแลตร้อนเราสั่งเป็นแก้วกลางนะคะ มันน่ารักมากเลยทุกคนเป็นแก้วลายคริสต์มาส นี่เราใส่ที่คาดผมมาด้วยมันจะได้เข้ากับเสื้อแล้วก็แก้ว <laughs> นะคะเราจะมานั่งกันจุ๊บ ตอนนี้นะคะเราก็สั่งวิปครีมนะคะขอบคุณนะคะ ทุกคนนี่คือวิปครีมวิปครีมแบบว่าวิปครีมแน่นๆวิปครีมแองดี้วิปครีมน่ารักมากเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับโรงเรียนกันนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็คือตึกดีหรือว่า ตึกหนึ่ง แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นตึกดีแล้วไง
แล้วมันช้าจังวะ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะไปเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ
เรียนวิชาอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลแกรม
สวัสดีค่ะทางโซเชียลคัมวันนี้นะคะ เราก็จะไปเรียนวิชาชีวะกับไม่ใช่ชีวะชีวิตดิชีวะชีวิตเราเรียนจบไปแล้ว เราก็จะมาเรียนหนังสือกันนะคะ
ความหลากหลายทางเคมี
ค่ะครูก็ให้เราออกมาทำตามภารกิจที่หนึ่งนะคะ ก็คือดูระบบนิเวศว่า
พี่เอยังไม่ได้เรียน
พอโรงเรียนเรามาแล้วอะ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปยังไงหรือว่าแบบสภาพ something ก็จะเดินลงไปกันนะคะทุกคน ชื่ออะไรคะ
น้ำเย็นคม
ไอจีชื่ออะไรคะ
เอะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ
N NYTR สักอย่างนะจำชื่อไม่
จำชื่อจริงๆไม่ได้โอ้ my god เพื่อนฉันมาต่อไปคนต่อไปชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะที่รักที่รักชื่ออะไรคะ
มึง ไม่บอกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไอจีไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะมาชื่ออะไรคะ เดี๋ยวเราขึ้นไอจีไว้ตรงนี้นะคะ ต่อ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
ไอจีชื่ออะไรคะ
นันนภัสค่ะ _นันนภัส.p ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคน โอเคค่ะเราก็จะ ขึ้นบันไดขึ้นไปแล้ว เราไปเข้าข้างบนไหม
ได้
คุณพี่คะสวัสดีค่ะ Yes and you know
ทุกคนเรามีอะไรจะบอก
โอ้ย
ทำอะไรคะพี่
เปิดรองเท้าได้แล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กับเอมิกานะคะ
กระดาษค่ะทุกคน
เรากำลังเรียนวิชาชีวะอยู่นะคะทุกคน
ชีวะชีวะกับชีวิตหรือว่าไม่ใช่
ชีวะค่ะทุกคน
พูดคำหยาบ
ชีวะ
นี่กำลังอยู่กับฟ้านะคะ
ค่ะ ฟ้าดึกดื่นนะคะทุกคน
แล้วเรากำลังทำกิจกรรมกันอยู่ก็คือสำรวจโรงเรียน
ค่ะ ใช่
บาย
ต้องลงไปนั่งที่พื้นอะฟ้าอยากเล่นอันเนี้ย
อันไหนอ่ะ
เขียนเสร็จแล้วเหรอเขียนเสร็จแล้วเหรอ
ส่วนอื่นๆ หรือสิ่งอื่น เล็กจุดน้อยสุดท้ายมารวมกัน
คือไม่ตั้งใจเรียน
มีทางเอาตัวรอดได้รวดเร็วกว่า
วัตถุประสงค์นะคะก็คือจัดหาข้อมูลสิ่งแวดล้อมให้ลูกค้าและคู่ค้าที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมูลเกี่ยวกับระบบนิเวศภูมิอากาศและสภาพของน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เรียนคาบ ที่1และคาบที่2จบแล้วนะคะ ก็จะมาพักกลางวันก็คือ 11โมงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงเราก็ต้องเรียนต่อเป็นแบบเขียนโค้ดเนาะ Python เนาะเดี๋ยวไปเจอกันคาบนั้นค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเดี๋ยวเราจะถ่ายข้าวให้ดูนิดนึงนะคะทุกคนบ๊ายบายนี่ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินไปโรงอาหารนะคะ แต่ว่าก็คือโรงเรียนเราอะค่ะตอนแรกว่ามีแค่2รุ่นใช่ป่ะรุ่น2แต่ตอนนี้คือมันมีประมาณ5รุ่นอะเด็กเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มากินข้าวเที่ยงที่ เขาเรียกว่าอะไรอะห้างตรง โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ เอ็มก็มากิน Pepper Lunch นะครับผม นี่เขาทำร้านใหม่ด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Pepper Lunch แล้วนะคะ นี่เราก็กำลังจะมารอเรียนคาบ4นะคะคือคาบแบบว่าเขียนโค้ดหรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ นี่เราก็มาเล่นเกมรอครูมานะคะ จึ๊บ คาบที่เพื่อนบอกมีสอบด้วยก็คือแบบ
นะคะคือตั้งแต่ 50 ขึ้นไป ถ้าเป็นจริงให้แสดงคำว่า pass ถ้าน้อยกว่า 50 ให้แสดงคำว่า fail นั่นเอง
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เรียนคอมหรือว่าสอบ Python เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ผ่านไปได้ ด้วยดีมั้ง ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้องรอดูกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ข้ามจากตึก ABC หรือว่าตึก 3 มาที่ตึก D นะคะ หรือว่าตึก 1 นั่นเองค่ะทุกคนเราก็จะมาหาเพื่อนที่ตึกนี้นะคะ เมื่อกี้เราก็สอบเป็น Python นะคะ ก็สอบเสร็จก็ไปเข้ามาหาเพื่อนค่ะ มันเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนตึกมันอะไม่ได้อยู่ไกลกันมากหรอก แต่ว่าตึกมันกว้างมากเลยนะคะ ก็เลยแบบ เหนื่อย เอ้ย ถึงตึกหนึ่งแล้ว เย้
ไม่ตะบก
แล้วก็จะโอ๊ย พี่ขอโทษ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ